เนื้อมัน ตรงไส้มันกลิ่นบ๊วยชัดมาก ไม่เหลือกลิ่นของมะเขือเทศเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นจะมาทำมะเขือเทศยัดบ๊วยนะคะ ก็คือแบบมิ้นเจอแบบว่าใน TikTok คือเขาเป็นกระแสกันนะคะ ว่าใครที่กินมะเขือเทศยากแบบว่าอยากกินมะเขือเทศที่มันอร่อยอร่อยแต่จริงๆอ่ะมิ้นเป็นคนที่กินมะเขือเทศง่ายอยู่แล้วนะแต่ว่าทำตามเขาว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ ถ้าเอาบ๊วยตัวนี้นะคะ ยัดเข้าไปใน ไส้แทนอ่าเขาเรียกนะ ยัดเข้าไปในมะเขือเทศอะค่ะเดี๋ยวมิ้นจะทำให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะนี่เลย เจาะเราก็จะอย่างนี้นะคะ มิ้นใช้บ๊วยยี่ห้อนี้ค่ะเอาฉีกไปแล้ว ยี่ห้ออากิโกะ เนี่ย เป็นบ๊วยเป็นบ๊วยเค็ม นี่เลย แล้วก็ยัดเข้าไป นี่ นี่จมหายไปได้เห็นไหม แล้วเราก็ปิดฝาไว้
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ ที่มิ้นเอามะเขือเทศนะคะ ไปยัดบ๊วยไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะ ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวไปกินกันนะคะ ว่าเป็นยังไงแต่มิ้นมิ้นเคยกินอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมิ้นจะกินให้ดูค่ะเขาบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่กินมะเขือเทศไม่เป็นหรือว่ากินยากได้มันจะกลบเกลื่อนไอ้กลิ่นของมะเขือเทศค่ะทุกคนไอ้มะเขือเทศยัดบ๊วยเนี่ย พอเรายัดเสร็จแล้วเราก็เอาไว้คืนหนึ่งนะคะ ในตู้เย็นให้มันเย็นแบบฉ่ำๆเลยค่ะ มะเขือเทศที่มิ้นใช้นะคะ จะเป็นมะเขือเทศ เนื้อค่ะมะเขือเทศเนื้อนี่เลย ฟึบเห็นไหมมีบ๊วยอยู่ข้างในมิ้นใช้บ๊วยอันนี้ค่ะบ๊วยที่มันจะมีแบบตัวสีขาวๆเคลือบอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยบ๊วยอะไรก็ได้ในเซเว่นหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้หมด นี่เลย มันก็จะหอมกลิ่นบ๊วยค่ะนี่เห็นไหมคะ แล้วก็เคาะออกเคาะบ๊วยออก แล้วก็มาชิมเนื้อกันนะคะว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อืม กลิ่นหอมบ๊วยค่ะ อร่อยนะ ปกติก็เป็นคนชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้ว พอใส่บ๊วยไปก็ยิ่งอร่อยไปอีก เนื้อมัน ตรงไส้มันกลิ่นบ๊วยชัดมาก ไม่เหลือกลิ่นของมะเขือเทศเลยค่ะ ใครที่กินมะเขือเทศยากนะคะ ลองไปทำดูเผื่อแบบว่ากินได้นะคะ วิธีทำเอาไว้ต้นคลิปนะคะ มิ้นทำเมื่อวาน อร่อย ปิดฝาไว้ มะเขือเทศยัดบ๊วย เห็นเขาทำกันใน ติ๊กต็อก ทำตามกระแสอีกแล้วผู้หญิงคนนี้ <laughs> อะไรกระแสมาลองดู อืม อร่อยนะ บ๊วย ความเค็มมาอยู่ในนี้หมดแล้ว ความเค็มของบ๊วยอะค่ะ กินง่าย น้ำเยอะ เนื้อเยอะด้วย มะเขือเทศเนื้อ เนื้อจะค่อนข้างแบบแน่น โลละร้อยห้าสิบ ซื้อมาจากโลตัส ไม่รู้ใครเป็นคนคิดค้นนะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะเป็นคนใส่สุขภาพหรือเปล่า คนที่คิดค้นที่ทำอันนี้เห็นไหมมันจะเป็นน้ำน้ำเราอย่าเอาไว้เกินหนึ่งคืนนะคะมันจะข้างในมันจะเละเกินไปค่ะ เหมือนกินน้ำบ๊วยเลยทุกคนเหมือนกินน้ำบ๊วยเลย สดชื่นมาก หอมบ๊วยเค็มๆไม่ใช่เค็มปีนะเค็มแบบอร่อยอะ ดูใกล้ๆค่ะ บางคนนี่กินไส้มะเขือเทศไม่ได้เลยนะ พอผสมบ๊วยปุ๊บ นัวๆ ดูความเนื้อสิ เนื้อเยอะมาก ลองดูนะคะใครที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศลองดูอะไรที่เราไม่เคย ลองเราต้องลองดูค่ะไม่ชอบก็คือแค่เลิกกิน ถ้าเกิดชอบมันก็เป็นผลดีกับเรานะเพราะว่ามะเขือเทศมันก็มีประโยชน์ไง บางทีคนที่กินอ่ะบางทีอย่างมิ้นอ่ะมิ้นก็จะบอกรสชาติไม่ค่อยถูกเพราะว่าเราเป็นคนที่กินมะเขือเทศอยู่แล้วเนาะคือไม่ว่าจะยัดบ๊วยหรือไม่ยัดก็คือเป็นคนที่ชอบกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย คืออย่าเอาแน่เอานอนกับคนที่แบบว่าคือกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่สำหรับมิ้นอะมิ้นว่ามันอร่อยดีนะมันก็แปลกๆดีอะไรเงี้ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็อร่อยแต่ใส่ไปก็คือแบบมันก็จะเป็นแบบเหมือนอารมณ์เหมือนมะม่วงถ้าเรากิน เรากินเล่นๆมันก็อร่อยแหละแต่ว่า ถ้าเราใส่เรากินกับน้ำจิ้มมันก็จะอร่อยมากขึ้นประมาณนั้นอะอืม กินให้หมด ทุกลูก โชว์อีกละ เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวจะมีคนมาพิมพ์ว่า โชว์อยู่นั่นแหละ <laughs> เอาช่องกินโชว์ก็ให้โชว์นิดนึง ให้ให้แบบว่าให้เกียรติกล้องนิดนึง ต้องโชว์นิดนึง ไม่งั้นแบบ <laughs> น้ำบ๊วยชัดๆ เหมือนเรากินผลไม้แบบ อะไรไม่รู้อะเหมือนกินบ๊วย <laughs> ดูดูเนื้อดิ น้ำเยอะ น้ำบ๊วยแบบเข้มข้นมากอะ มะเขือเทศนี่ประโยชน์เยอะนะ กินแล้วผิวดีด้วย เวลาที่เรากินอะไรแล้วไม่อร่อย เราพยายามคิดไว้ว่า กินแล้วดี กินแล้วผิวดี กินแล้วแบบขับถ่าย เหมือนมะระ เพื่อนมินอะ เพื่อนมินใช่ไหม <coughs> มินก็บอกว่า มินก็บอกนางว่า เวลากินอะให้นึกถึงประโยชน์ของมันไว้ เวลาเรากินเราจะกินได้อร่อยขึ้น แล้วนางก็แบบว่าไปทำตามนะ แล้วแล้วเขาก็บอกว่าเออจริงจริงด้วยนะ พอเราคิดถึงประโยชน์ของมันอะมันจะรู้สึกว่าเรากินไปแล้วมันจะอร่อยมากขึ้นค่ะ เอาจริงๆ ลองดูลองดู ช่วงนี้นะคะ เอาแต่ของกระแสมากินให้ดู แต่ว่าของกระแสก็ต้องเป็นของที่แบบ ผักผลไม้เงี้ยได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดกระแสที่แบบ บางอย่างอะมินก็ไม่ทำเด้อ มินก็ทำเฉพาะที่แบบว่าตัวเองชอบกิน เกลี้ยงเลย สี่ลูกนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ มิ้นซื้อมาห้า ห้าลูกค่ะ กินไปลูกหนึ่งอะตั้งแต่ เพราะเมื่อวานมิ้นทำตอนเช้าเลยใช่ปะตอนเย็นมิ้นก็กินไปลูกหนึ่งอืมแล้วแบบตอนเช้ามิ้นก็จะมากินอีกลูกหนึ่งอะไรเงี้ยพอตอนพอตอนเช้ามานะคือตัวบ๊วยอ่ะมันจะซึมได้แบบว่าดีกว่าดีกว่ากินในวันนั้นเลยนะเพราะว่ามิ้นลองละมิ้นลองดูว่าแบบเราทำแต่เช้าแล้วเรามากินตอนเย็น ซึมได้ไม่เต็มที่ ต้องต้องกินแบบว่าพอเราทำตอนเช้าค่อยมากินตอนเช้าอีกวันนึง คือบวยซึมแบบเข้าเข้าเนื้อมะเขือเทศอะค่ะได้ดีมาก กินเสร็จก็ จะไปตลาดอีก ต้องไปซื้อหอมดงหอมแดงหมดที่บ้าน โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ